ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ກຳລັງຕິดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnouNoi เนาะ ມື້ນີ້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກคนมาห้างสูตรรถนำเนาะ พอดีเนื่องจากว่าตอนเช้าหั้นบ่าวนุได้ซื้อรถจักรเนาะ แล้วก็พอดีทางเฮ็ดเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดฮีตคอง หรือว่าตามประเพณีแบบตั้งแต่สมัยบูฮานเนาะ เพราะว่าคันเฮาซื้อรถใหม่หรือว่าแปลงสร้างบ้านใหม่จังนี้ แล้วแบบเฮาได้สูตรเฮือน หรือว่าอันนี้ก็คือกับสูตรรถนำเนาะ ประมาณนี้ ก็เป็นจังได๋ว่าจะได้ก็ถ้าเบิ่งนะ ติดตามรับชมเบิ่งนำกันทุกคน เพราะว่าบ่าวนุก็เกิดมาก็หาเคยแต่เทื่อเดียวนี่เนาะ นี่รถจักรเฮาก็อยู่ด้านหลังหั้น ถ่ายบ่พี่อะ เอาทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ในวัดนี่แหละเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าสาธุเพิ่นมาเนาะ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศตอน 2 โมง 3 โมง บรรยากาศเป็นภาษาไทยว่า ปูนา ปูนานะ
ไปมัดเน่งขึ้นมาเบิ่งเนาะ แปลงนั้นสองพัน
โอเค จะไปไหม มิด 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 มิด
นี่นะครับผม ตอนนี้ก็จะขึ้นไปแล้วนะ พระเขาทำอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ
ก็ไปหั้น ก็เอาอันนั้นแดงไปหั้น
โพชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉา Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นี่นะครับผม สวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ
เอาคล้องคอ เอาปลายคล้องคอ
คล้องคอ
พระท่านก็สวดมนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ไปรอฟังกันได้เลย เดี๋ยวถ่ายแค่ประมาณนิดเดียวนะครับ
Namo bhagavate yamahāratanā cakkavāḷe va cakkavāḷanāsā. Uttakato vā pisācato vā khāṇukato vā
มานั่งหม้อพี่โอ เขาเพิ่นมัด โอ้ นกพุกก่อนโอ้
จ้องหาแพติงนอถ่ายไหม คิดเห็นนอแพ
กำลังมัดสายสิญจน์อยู่นะครับ ดูนะครับผม บ่าว AnouNoi นะครับผม กำลังมัดสายสิญจน์นะครับ ดูได้เลยนะครับผม ให้ภาพบรรยายเลยก็แล้วกัน
ครูบาอาจารย์ มาแรงเขาแรงความมาบอกญาติโยมมาเรื่องของชาติมาเรื่องของความที่สัตว์จองมาจากคนนี้ โกอยู่หออยู่เรือนอยู่เรือนจะบอกเรื่องนี้อยู่มีใจใจมีโชคมีลาภ มีใจใจมีโชคมีลาภ นำมาถึงเงินที่เงินใจใจมีเงินล้าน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  ให้มีอายุยืนยาว อะไรสาวสาวในสู่ศาสนาพุทธศาสนาจะส่งอายุวัณโณ สุขัง พลัง
มัดแม่ มัด
มันเป็นมีธรรมะที่มีศีลปอบมีญาติพระวันประกาศเป็นครูบาอาจารย์ นำแรงเขาแรงความให้ญาติโยมถูกเป็นลูกหลานแล้วคนตามสมาแรงกว่าจะอยู่ 32 ขวัญใจจะมาอยู่เงินตัวอยู่กอบเป็นตัวอยู่หออยู่เรือนอยู่เรือนเจ้ากอบเรือนอยู่เรือนมีใจแป้วที่โชคลาภ นอนหลับไปดังนี้นั่นคือเงินใหญ่ใจไม่ได้เงินล้านนอนหลับบ้านอยู่ตรงนี้ตรงความโชคลาภมีอายุยืนยาวสาวสาในสู่ศาสนาพุทธศาสนาจะส่งอายุวัณโณ สุขัง พลัง นะ แม่ออกกระแรงน้ำลูกน้ำหลานนะ ให้แม่เฒ่าเอา ให้แม่เฒ่า คาถาพุทธานุภาเวนะ
ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ບ່າວນຸກໍໄດ້ຍັງບໍ່ທັນເສັດພິທີເທື່ອເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນລົງໄປ. ດຽວນີ້ນີ້ສອງຄົນເຮົາໄດ້ອັນນັ້ນແລ້ວເນາະ ແບບອາບນ້ຳມົນແລ້ວ ຍັງເຫຼືອລົດເນາະ. ດຽວຊິໄປເບິ່ງວິທີການເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍເບິ່ງ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ. ຖ້າໄດ້ອอกມາຈາກວັດເນາະ ຜ່ານໄປປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ.
ລົດຖັງເລັດເດ້.
ມັນເພິ່ນຊິມັດ ອັนนี้ก็ไปมัดให้แม่มันอ่อน
แม่เฒ่า
ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง
นี่นะครับผม หลวงพ่อทั่งเขาก็กำลังรดน้ำมนต์ให้มอเตอร์ไซค์เราสองคนนะ เขาก็กำลังมัดสายสิญจน์ให้มอเตอร์ไซค์เราอยู่นะครับผม ดูต่อไปนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรต่อ เราก็ไม่รู้นะครับ เราก็เคยเข้าวัดครั้งแรกนะครับผม
ข่าวนี้ของพ่อสภาแรงของกายก็มาแรงของกายก็ยั่วยั่วมีใจเป็นโชคมีลาภ ไปตามเจ้าออกตามทาง บ่าเพิ่นตามโต บ่าโตตามเพิ่น ไปใส่ไปส่งเงินมันตก มันกำเนิดทุกเงินมันเฮีย คำเจ้าคำจอมบ่ต้องลดลงค่า มีอายุยืนยาว จะเชิญอายุวัณโณ สุขัง พลัง
มัดสายสิญจน์ให้มอเตอร์ไซค์เราเสร็จแล้ว เขาก็ไปมัดให้ไอ้ของบ่าว AnouNoi นะครับผม
ไปตามเจ้าออกตาม
ก็มาดูกันได้นะครับ
มีผู้รักมาให้มีใบมายื่นทุกเงินเงินทุกทอง จะทองไปกำไต จะถุงเงินมันตก เงินกำเนิด จะพกเงินมันเฮีย คำเจ้าคำจอมมีอายุวัณโณ สุขัง พลัง แล้วก็ขอเชิญ สาธุ สาธุ
หลวงพ่อทั่งเขาก็กำลังมัดสายสิญจน์แบบเงินนะครับ เงิน 1,000 กีบนะครับ โทษที พี่มันรวยครับ ไม่ใช่ 1,000 กีบนะครับผม มัดสายสิญจน์เงินให้ 1,000 กีบนะ คือถ้าอะไรเป็นเงินไทยก็น่าจะ 1 บาทนะครับผม
มื้อนี้เป็นมื้อสามวันดี มื้อศีลปลอม มื้อยอม มื้อวัน ผู้ข้าเป็นครูบาอาจารย์ แรงขอแรงขวัญให้ญาติโยม มาแรงขวัญใจ แรงขวัญให้เจ้ายืมเจ้าน้ำจอม ไปตามเจาะก็ต้องถาม บ่ต้องลมต้องถาม บ่าเพิ่นตามโต บ่าโตตามเพิ่น ไปกับได้ ไปกับไตได้ถุงเงินมันตก มือกำเนิดได้พกเงินมันเฮีย คำเจ้าคำจอมมีอายุวัณโณ สุขัง พลังเด้อเถิน
ไปก็เอาถุงน้อยหั่น บ่ต้องเอาถุงใหญ่ เออ ไปเกาะอันนำหลัง
ไอ้ขาวเอ้ย มัน
ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິມີປະมาณนี้เนาะ ກໍຖືວ່າພິທີຂອງເຮົາກໍຖືວ່າເສັດ ຖືວ່າແລ້ວເນາະທຸກคนเนาะ ນີ້ ບ່າວລາເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່? <laughs> ເຂົ້າວັດແລ້ວດີໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ ບັດນີ້ບ່າວລາວ່າ. ເອົາ ຄັນຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງຄลิปนี้ก็อย่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนุแล้วก็บ่าวบ้าน บ่าวลาเนาะ ทำคลิป <laughs> ເອົາ ຂໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍໄດ້ໄໝ? ບາຍບາຍເດີ້ເພື່ອນ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ຫຼືວ່າ EP ໜ້າເດີ້.